เลือกนอต ก็เลือกนานแล้วปะ
พี่ชอบนอตมานานหรือยังครับ
บนทางเดินที่แสนว่างเปล่า
แล้วนานแค่ไหนอะ
บนดวงดาวที่แสนกว้างใหญ่
นานแล้ว 3 ปีได้แล้วมั้ง
3 ปี
ที่สุด
นั่นแสดงว่าตอนนั้น
จากไกล
ผมอยู่ม.4 อะดิ
ยังคงพบเจอใครคนนั้นเธอคือเพลงที่เขียนขึ้นใหม่ คือทำนองที่ลึกซึ้งถึงหัวใจเธอมาทำให้โลกทั้งใบดูสวยงามทุกวัน
รอมาตั้ง 3 ปี นอตรู้ไหมลูก
อาจจะเคยแพ้พ่ายมาเท่าไรไม่หวั่นอะไรแค่มีเธอและฉัน
เรื่องการทำงานน่ะ พี่เขาก็ทำเพื่อลูกมากๆเลยนะ
โลกกลมๆที่หมุนมาเจอกันให้ฉันได้เป็นของเธอ
เห็นเขาบอกว่า เขาอยากจะเป็นคนที่น้องพึ่งพาได้
เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายสุดท้ายได้มาพบเธอ ขอบคุณที่ฟ้าให้มา
มึงคิดว่าทุกอย่างที่กูทำนี่เพื่ออะไร
เจอความรักที่มันหายไป
กูกลับห้องไปกูไม่เจอมึงคิดว่ากูเป็นห่วงมึงขนาดไหน
อ้อมกอดนี้จะมี แค่เธอผู้เดียวเพียงคนเดียวและคนสุดท้า
อย่าหายไปจากสายตาของกูแบบนี้อีกได้ปะ
ยเพราะเธอฉันเข้าใจ
กว่าแม่งจะได้ขนาดเนี้ย มึงต้องด่ามันไปขนาดไหนเนี่ย
โลกนี้น่าอยู่แค่ไหน
ถูกปะ
เฮ้ยแต่หลังจากนี้ไม่ต้องเลยนะเว้ย เพราะว่ากูจริงจังแล้ว กูบอกให้มึงเลิกทำงานแล้วไงแต่มึงก็ไม่ยอม กูเลยให้มึงมาทำงานกับกูแทน ไม่ใช่วันดีที่เป็นน้อง แต่ว่าเป็นน้องอะมันเลยดีนะ
ที่เคยมีแต่เสียน้ำตา เธอมาทำฟ้าสว่างที่
พี่โจฮันครับ ถ้า ตอนนี้พี่คิดว่าพี่กำลังแบกทุกอย่างไว้คนเดียว
เลือนลางก็ได้พบคืนวันสด
ผม จะคอยอยู่ข้างๆพี่เสมอครับ
ใส เธอมาเติมความฝันที่มี เธอมาตอบคำถามที่ลึกลงไปเธอต้องมีพรุ่งนี้เพื่อใครสุดท้ายคือเพื่อเธอ
ถ้ากูไปบอสตันเนี่ย มึงจะคิดถึงกูปะ
อาจจะเคยแพ้พ่ายมาเท่าไรไม่หวั่นอะไรแค่มีเธอและฉัน
ผมก็ต้องคิดถึงพี่สิครับ
โลกกลมๆที่หมุนมาเจอกันให้ฉันได้เป็นของเธอ
พี่ให้ทุกอย่างเลย
เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายสุดท้ายได้มาพบ
แต่พี่ไม่ให้น้อยไปไหนนะ
วันนี้เอาแกซะอยู่หมัดเลยใช่ไหม
เธอ ขอบคุณที่ฟ้าให้มา
มีคนคุมบ้างก็ดี
เจอความรักที่มันหายไป อ้อมกอดนี้จะมีแค่เธอผู้เดียวเพียงคนเดียวและคนสุดท้ายเพราะเธอฉันเข้าใจ
ขอบคุณที่รอมาตลอด
โลกนี้น่าอยู่แค่ไหนเมื่อมีเธอ
ขอบคุณที่ไม่เปลี่ยนใจไปไหน นอนรักพี่นะครับ รักมากๆด้วย
พี่ก็รักนอตมากเหมือนกันนะ
เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายสุดท้ายได้มาพบเธอ ขอบคุณที่ฟ้าให้มาเจอความรักที่มันหายไป อ้อมกอดนี้จะมีแค่เธอผู้เดียวเพียงคนเดียวและคนสุดท้ายเพราะเธอฉันเข้าใจ โลกนี้น่าอยู่แค่
เป็นแฟนกับพี่นะครับ
เมื่อมีเธอ
ครับ น้องเป็นความฝันของพี่มาตลอด พี่ไม่เคยมีความฝันอยากที่จะเป็นอะไร หรืออยากจะทำอะไรเลย ถ้าพี่ไม่ได้เจอนอต พี่คงใช้ชีวิตเป็นวันๆเหมือนเดิม แล้วก็ ชีวิตก็คงไม่มีอะไรเลย โจ ขอแค่นอตอยู่ข้างพี่ ไม่ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นอตอยากจะไปไหน พี่ก็จะพาไป นอตอยากจะทำอะไร พี่ก็สนับสนุนนอตโดยเสมอ ถ้าไม่ใช่นอตอะ พี่คงรักใครไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น นอตอยู่กับพี่ตลอดไปเลยได้ไหม
ครับ ตลอดไปเลยครับ
พี่รักนอตนะ
ผมก็รักพี่เหมือนกันครับ